เหรียญสองหน้านะครับ ด้านหนึ่งเป็นพระธรรมวโรดมนะครับ หลวงพ่อเส้งนะครับผม ส่วนอีกด้านนะครับ เป็นอาจารย์เลื่อนนะครับ วัดสามแก้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมมันปูนะครับ นี่เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดีถึงรุ่นนะครับ แคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ เรามาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อเส้งนะครับ มีความคมชัดนะครับ มีรายละเอียดครบชัดเจนนะครับ ตาจมูกปากนะครับ หู แล้วก็มีไรผมนะครับ ขึ้นไปไรผมที่มีความชัดเจนนะครับอักขระเลขยันต์นะครับ ด้านบนของเหรียญนี้นะครับ มีความคมชัดนะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เขียนนะครับ พระธรรมวโรดมนะครับ นี่ เส้งนะครับ นี่ ถูกสร้างขึ้นเป็นที่ระลึกงานฉลองมณฑปนะครับ นี่ มณฑปพระบูรพาจารย์นะครับผม นี่ดูนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ผิวจะออกเป็นผิวรมมันปูนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ เป็นสันคมชัดนะครับ เป็นฉากเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็น ด้านของท่านอาจารย์เลื่อนนะครับ นี่ ตรงนี้แกะพิมพ์ออกมาได้มีลักษณะ เสมือนท่านอาจารย์เลื่อนมากๆเลยนะครับ นี่ดูที่ใบหน้านะครับ นี่มีเส้นคิ้วนะครับ ดูนะครับ มีเส้นผมนะครับ ติดมีไรผมนะครับ คมชัดนะครับ นี่อักขระด้านบนนะครับ คมชัดเจนนะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ตรงบริเวณนี้จะมีเส้นเส้นเล็กๆๆบนพื้นเหรียญด้วยนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ เป็นแนวดิ่งลงมานะครับ นี่ นี่ก็จะเขียนว่าพระนิกร กุรุนาถมุนีนะครับ เลื่อนนะครับ รัตตัญญูนะครับผม วัดสามแก้วนะครับ ชุมพร สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ มีเส้นรัศมีด้วยนะครับ นี่ดูนะครับ ฉากด้านข้างนะครับ ขอบด้านข้างเป็นฉากคมชัดเลยนะครับ นี่ เป็นเหรียญที่มีออกแบบได้เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่มีความสวยงามนะครับ ตูใบหน้าท่านอาจารย์เลื่อนนะครับ นี่ นี่บริเวณหูเป็นหูนะครับรูเจาะนะครับ จะต้องมีเนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อปลิ้นออกมานะครับ เป็นเบสิกพระแท้นะครับ นี่ดู ขอบข้างนะครับ เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ นี่ตรงนี้มีรอยปั๊มเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีรอยฉีกขาดอยู่บ้างนะครับ นี่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ปั๊มเกือบสุดเลยนะครับ แล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ มาดูฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งก็มีรอยปั๊มรอยค่อนข้างละเอียดนะครับ รอยใหญ่รอยเล็กนะครับ นี่ฝั่งนี้จะมีรอยฉีกขาดอยู่เยอะนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ก็มีประสบการณ์ดีนะครับ และราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงมากนะครับ อยู่ที่หลักร้อยนะครับผม นี่นาบูชาหน้าสะสมอีกหนึ่งรุ่นของวัดสามแก้วเลยนะครับ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณนุ้ยนะครับ วัดสามแก้วนะครับ เจ้าวาด องค์ปัจจุบันนะครับผม นี่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ